อดีตมนุษย์เงินเดือนที่เลือกเกษียณแบบพอเพียง คุณคิดว่าการเกษียณต้องมีเงินกี่ล้าน แล้วถ้าบอกว่า มนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาก็เกษียณได้ ถ้าเลือกแบบพอเพียง คุณจะเชื่อไหม เสียงนาฬิกาปลุกดังตอนตีห้าครึ่ง วีระลุกขึ้นมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า เขาใช้ชีวิตมนุษย์เงินเดือนในกรุงเทพมากว่า ยี่สิบ ปี เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท แต่กลับไม่เคยรู้สึกว่ามันพอเลยสักครั้ง เช้าวันนี้เหมือนทุกวัน เขารีบอาบน้ำ แต่งตัว ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงสแล็กสีเข้ม แล้วฝ่ารถติดกว่า สอง ชั่วโมงเพื่อไปถึงออฟฟิศย่านอโศกก่อนเวลา เก้า โมง ภาระที่แบกอยู่ ผ่อนบ้านในกรุงเทพเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผ่อนรถอีก เจ็ดพัน บาท ค่าใช้จ่ายครอบครัว อาหาร ค่าเรียนลูก ค่าน้ำไฟ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมแล้วทุกเดือน เงินออกเกือบหมด เหลือเก็บไม่ถึง สามพัน บาท พิมพ์ ภรรยาของเขาเคยบ่นเบาๆ เวลาจดรายจ่ายลงสมุดว่า วีระ แบบนี้เราจะเก็บเงินไปถึงเกษียณได้ยังไงกัน วีระหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ลึกๆในใจก็รู้สึกกดดันเหลือเกิน เพราะเขาเองก็เคยนั่งคิดเล่นๆว่า ถ้าอยากเกษียณสบายๆ ต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท แต่ดูจากเงินเก็บปัจจุบันที่มีไม่ถึง สองแสน บาท ความฝันนั้นเหมือนอยู่ไกลสุดเอื้อม ความเครียดที่สะสม งานประจำของวีระคือผู้จัดการฝ่ายขาย ต้องรับผิดชอบยอด ต้องรับสายลูกค้า ต้องประชุมกับเจ้านายแทบทุกวัน คืนไหนกลับบ้านเกือบเที่ยงคืนก็มี จนแก้มสายลูกสาวคนเล็กเคยถามว่า พ่อ หนูอยากให้พ่ออยู่บ้านมากกว่านี้ ทำไมพ่อไม่เลิกงานเร็วๆบ้าง ประโยคนั้นติดอยู่ในใจวีระเสมอ คำถามแรกที่เริ่มผุดขึ้น คืนหนึ่งหลังเลิกงาน วีระนั่งกินข้าวกับพิมพ์ที่โต๊ะเล็กๆในห้องครัว พิมพ์ถามว่า วีระ ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีงานประจำแล้ว เราจะอยู่ได้ไหม คำถามนั้นเหมือนค้อนทุบลงกลางใจ วีระตอบไม่ได้ เขาได้แต่ยิ้มฝืน แล้วเปลี่ยนเรื่อง แต่ในหัวกลับวนเวียนไม่หยุด ถ้าไม่มีเงินเดือน ชีวิตเราจะไปทางไหน
จุดเปลี่ยนของชีวิตวีระ เย็นวันหนึ่ง หลังจากประชุมยาวเกือบทั้งวัน วีระกลับถึงบ้านด้วยสีหน้าซีดเซียว เขารู้สึกเจ็บหน้าอกแล้วเวียนหัวเล็กน้อย พิมพ์รีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน คำเตือนจากคุณหมอ คุณหมอตรวจร่างกายเสร็จแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า คุณวีระ ความดันขึ้นสูงเกินมาตรฐานนะครับ ถ้ายังทำงานหนัก พักผ่อนน้อย กินไม่เป็นเวลา อาจเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ คำพูดนั้นทำให้ทั้งวีระและพิมพ์เงียบกริบ พิมพ์จับมือเขานั่นแล้วพูดเบาๆว่า เห็นไหม เราบอกแล้วว่าคุณฝืนมากเกินไป วีระพยักหน้าช้าๆ รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วขณะ บาดแผลจากการเงิน ไม่เพียงแต่สุขภาพที่สั่นคลอน สถานการณ์การเงินก็ไม่สู้ดีนัก ปีนั้นบริษัทประกาศงดโบนัส เพราะเศรษฐกิจไม่ดี ค่าครองชีพกลับสูงขึ้น ค่าเทอมลูก ค่าใช้จ่ายรายวันบานปลาย วีระเริ่มนั่งคำนวณว่า ถ้าไม่มีโบนัส และยังต้องผ่อนบ้านบวกรถ เขาจะเหลือเงินเก็บติดลบทุกเดือน การลูกชายคนโตเห็นพ่อเครียดก็พูดออกมาอย่างซื่อตรงว่า พ่อครับทำไมผู้ใหญ่ต้องทำงานจนไม่สบายด้วยล่ะครับ ผมไม่อยากให้พ่อป่วยเลยคำถามนั้นเหมือนลูกศรปักลงหัวใจ จุดประกายครั้งแรก ช่วงสงกรานต์ครอบครัวกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมบ้านพิมพ์ที่สุพรรณบุรี ที่นั่นเอง วีระได้เจอ ลุงทองมี เพื่อนบ้านเก่า ลุงทองมีเคยเป็นพนักงานขับรถบริษัทใหญ่ในกรุงเทพ แต่ลาออกตอนอายุ ห้าสิบ ปี มาปลูกผักเลี้ยงไก่ ใช้ชีวิตเรียบง่ายในบ้านไม้เล็กๆ ข้างทุ่งนา วันนั้นลุงทองมียิ้มกว้างพร้อมยกแก้วน้ำชา แล้วบอกว่า พ่อวีระ รู้ไหม อยู่แบบพอเพียง ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่เรามีข้าวกิน มีไข่ไก่ มีผักจากสวน เงินไม่เยอะแต่ก็ไม่เคยขาดมือ ที่สำคัญคือ หัวใจสบาย ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครแล้ว ประโยคนั้นจุดประกายในใจวีระทันที เขาเงยหน้ามองทุ่งนาสีเขียว พลันเกิดความคิดว่า แล้วถ้าเราลองเลือกเส้นทางนี้บ้างล่ะ จุดเปลี่ยนที่ชัดเจน คืนนั้นวีระกับพิมพ์นั่งคุยกันใต้แสงตะเกียง พิมพ์พูดขึ้นว่า วีระ ถ้าเราเลือกใช้ชีวิตแบบลุงทองมีล่ะ เกษียณก่อนวัยไปอยู่บ้านสวนแล้วเริ่มใหม่แบบพอเพียง วีระแงบไปนานก่อนตอบว่า มันน่าลองนะพิมพ์ เพราะถ้าฉันทำงานต่อไปแบบนี้ ฉันอาจไม่ได้อยู่จนถึงวันเกษียณจริง ๆ
คำว่าพอเพียงไม่ได้หมายถึงจน หลังจากกลับจากบ้านต่างจังหวัด วีระกับพิมพ์ก็เริ่มนั่งคุยกันอย่างจริงจัง บนโต๊ะเล็กๆ ในห้องนั่งเล่นของคอนโด เสียงพัดลมดังเบาๆ ขณะพิมพ์กางสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายออกมา เธอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ แต่แฝงความมุ่งมั่นว่า วีระ ถ้าเราอยากเกษียณแบบพอเพียงจริงๆ เราต้องทำความเข้าใจใหม่ก่อนว่า พอเพียงไม่ใช่จน แต่คือการใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ และเหลือไว้ให้ชีวิตไม่สะดุด ภาพลุงทองมียังติดตา วีระนึกถึงบ้านไม้ที่รายล้อมด้วยแปลงผักสดๆ และไก่วิ่งอยู่รอบๆ ลุงทองมีไม่ขับรถหรู แต่มีจักรยานและมอเตอร์ไซค์เล็กๆ ที่ใช้งานได้ ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ แต่บ้านไม้ยกพื้นเล็กๆ กลับอบอุ่น และไม่ต้องผ่อนหนี้ ไม่มีเงินเดือนประจำ แต่มีรายได้จากการขายผักไข่วันละไม่กี่ร้อยบาท ที่รวมๆกันแล้วพอเลี้ยงครอบครัว ลุงทองมีไม่รวยเงิน แต่รวยเวลา รวยสุขภาพ และรวยใจ วีระเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เขาตามหามาตลอดอาจไม่ใช่เงินสิบล้าน แต่คืออิสรภาพจากหนี้และความเครียด พิมพ์หยิบปากกาขึ้นมาเขียนในสมุด ค่าใช้จ่ายจำเป็นถ้าอยู่ชนบท อาหาร ห้าพัน บาทต่อเดือน ส่วนใหญ่ปลูกเอง ค่าไฟปรับน้ำ สองพัน บาท ค่าเดินทางบวกน้ำมัน สองพัน บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ สามพัน บาท ตีข้าวช้อปปิ้งจุกจิก รวม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน รายได้เสริมที่อาจมี ขายผักสวนครัวและขายไก่ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยจากเงินเก็บ สองพัน บาท รวม ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อเดือน วีระนั่งนิ่งก่อนยิ้มออกมา เขาพูดกับพิมพ์ว่า ที่ผ่านมาฉันเอาคำว่าพอเพียง ไปตีความเป็นชีวิตลำบาก แต่จริงๆแล้วมันคือการใช้ชีวิตอย่างฉลาด พิมพ์หัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ใช่สิ เรามัวแต่แข่งกับคนอื่น ทั้งที่จริงแค่ใช้ชีวิตให้พอดีของเราเอง ก็ดีที่สุดแล้ว คืนนั้น วีระเขียนไว้ในสมุดบันทึกว่า เป้าหมายของผมต่อจากนี้ ไม่ใช่เงินสิบล้าน ไม่ใช่ตำแหน่งใหญ่โต แต่คือชีวิตเรียบง่ายที่ไม่ต้องวิ่งหนีความเครียดอีกต่อไป แผนการเงินก่อนลาออก หลังจากที่วีระและพิมพ์เปลี่ยนความคิดใหม่ว่า พอเพียงไม่ใช่จน ทั้งคู่ก็ตั้งใจจริงจังว่า หากจะก้าวออกจากงานประจำต้องมีแผนการเงินรองรับ ไม่ใช่กระโดดออกไปแบบเสี่ยงดวง คืนแห่งการวางแผน เย็นวันศุกร์หลังเลิกงาน วีระกลับมาบ้านพร้อมสมุดบันทึกใหม่เล่มหนึ่ง เขาวางลงบนโต๊ะกินข้าวแล้วบอกพิมพ์ว่า คืนนี้เรามาเขียนแผนกันเถอะพิมพ์ ถ้าอยากเกษียณก่อนวัยเราต้องเห็นตัวเลขจริง ๆ พิมพ์ยิ้ม เธอเตรียมเครื่องคิดเลขและแฟ้มเอกสารการเงินออกมาอย่างพร้อมเพรียง การคำนวณเบื้องต้น พิมพ์จดตัวเลขที่พวกเขามีอยู่ตอนนี้ เงินเก็บในธนาคาร หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท กองทุนสำรองเลี้ยงชีพจากงานประจำ สี่แสนสองหมื่น บาท ประกันสะสมทรัพย์ สองแสน บาท ครบกำหนดอีก ห้า ปี หนี้บ้าน คงเหลือ แปดแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนี้รถ คงเหลือ สองแสนสองหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาท รวมแล้วสินทรัพย์สุทธิยังติดลบ เพราะหนี้อย่างเยอะ วีระถอนหายใจยาว แสดงว่าถ้าลาออกวันนี้เรายังไม่รอดแน่ ๆ พิมพ์พยักหน้าแล้วพูดว่า ถูกแล้วเราต้องมีกองทุนฉุกเฉินอย่างน้อย สิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายขั้นต่ำ ทั้งคู่ตกลงตั้งเป้า สอง ปีข้างหน้า ก่อนที่วีระจะอายุครบ ห้าสิบเจ็ด ปี จะต้องมีดังนี้ เงินสดสำรองฉุกเฉิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ใช้ชีวิตชนบทขั้นต่ำ เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คูณ สิบสอง เดือน ปลดหนี้รถให้หมด เพื่อให้ค่าใช้จ่ายคงเหลือเฉพาะบ้าน สร้างรายได้เสริมเล็กๆ อย่างน้อยเดือนละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทก่อนลาออก วิธีการที่ลงมือทำทันที ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เลิกซื้อกาแฟแก้วละ เจ็ดสิบ บาท ทำกินเอง เหลือวันละ สิบ บาท กินข้าวนอกบ้านลดจาก ห้า วันเหลือ สอง วัน รวมประหยัดได้เดือนละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท เร่งโปะหนี้รถ จากเดิมผ่อน เจ็ดพัน บาทต่อเดือน เพิ่มโปะอีก สามพัน บาทต่อเดือน ทำให้หนี้รถปิดได้ภายใน สิบแปด เดือน แทนที่จะเป็น สามสิบหก เดือน หารายได้เสริมออนไลน์ พิมพ์เริ่มขายขนมโฮมเมดผ่านเพจเล็กๆ รายได้เดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท วีระเริ่มเขียนรีวิวสินค้าใน Shopee Affiliate ได้ค่าคอมเล็กน้อย ความมั่นใจที่เริ่มกลับมา คืนวันนั้นหลังเขียนแผนเสร็จ วีระนั่งพิงเก้าอี้แล้วยิ้มออกมา พิมพ์ ฉันเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วนะ อีกสองปี ถ้าเราทำได้ตามนี้ ฉันจะได้ลาออกจริงๆเสียที พิมพ์หัวเราะเบาๆ ใช่สิคะ เกษียณไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแล้ว มันคือแผนที่เรากำลังเดินอยู่ต่างหาก
ทดลองใช้ชีวิตพอเพียงก่อนเกษียณจริง หลังจากที่วีระกับพิมพ์วางแผนการเงินเสร็จ พวกเขารู้ว่าการพูดถึงชีวิตพอเพียง เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเรื่องจริง อีกครึ่งหนึ่งคือการลงมือทดลองใช้ เริ่มจากระเบียงเล็กๆ ที่คอนโดชานเมืองกรุงเทพ พิมพ์เริ่มปลูกผักบุ้ง กวางตุ้ง และต้นหอมในกระถางพลาสติก ที่วางเรียงบนระเบียงห้อง การลูกชายคนโต ช่วยรดน้ำทุกเช้า ส่วนแก้มใส ลูกสาวคนเล็ก ชอบเด็ดใบโหระพาไปใส่ไข่เจียว พิมพ์หัวเราะแล้วพูดว่า นี่ไงเริ่มต้นพอเพียงของเราจริง ๆ แล้ว ถึงจะเล็กนิดเดียว แต่ก็ภูมิใจนะ วีระมองผักที่เริ่มแตกยอดอ่อนๆ เขารู้สึกเหมือนกำลังได้สัมผัสอิสรภาพครั้งแรก ปรับวิธีการกิน จากเดิมที่ครอบครัวกินอาหารนอกบ้านสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า ครั้ง พวกเขาลดเหลือแค่สัปดาห์ละครั้ง พิมพ์หัดทำแกงเลียง ต้มจืด ใส่ผักที่ปลูกเอง วีระลองทำเมนูง่ายๆ อย่างผัดผักบุ้งไฟแดง เด็กๆเริ่มชอบ เพราะได้เห็นว่าอาหารมาจากสิ่งที่พวกเขาปลูกเองจริงๆ ผลลัพธ์คือค่าใช้จ่ายอาหารลดลงเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท และสุขภาพก็ดีขึ้นด้วย ทดลองลดค่าใช้จ่ายใหญ่ๆ การเดินทาง วีระเปลี่ยนจากขับรถไปทำงานทุกวัน เป็นนั่งรถไฟฟ้า สาม วันต่อสัปดาห์ ประหยัดน้ำมันได้เดือนละ สองพัน บาท ความบันเทิง จากที่เคยพาครอบครัวไปห้างเกือบทุกเสาร์ เปลี่ยนเป็นการปิกนิกสวนสาธารณะ หรือขี่จักรยานรอบหมู่บ้าน ของใช้ พิมพ์หัดทำสบู่ก้อนเล็กๆใช้เองในบ้าน แทนการซื้อแพงๆจากห้าง ผลลัพธ์ทางใจ วีระพูดกับพิมพ์ในคืนหนึ่งว่า แค่เราเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตในเมือง ยังรู้สึกอิสระขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าเราได้ไปอยู่ชนบทจริงๆ มันคงสบายใจกว่านี้มาก พิมพ์พยักหน้ายิ้มอุ่นๆ อย่างน้อยเราก็พิสูจน์ได้แล้วว่าพอเพียง มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันทำได้จริง ความรู้เสริม หลักการทดลองเกษียณ ทำเสมือนจริง ลองใช้ชีวิตเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดูว่าพอหรือไม่ จดบันทึกค่าใช้จ่าย เพื่อหาว่าอะไรคือฟุ่มเฟือยที่ตัดออกได้ ฝึกทักษะใหม่ๆ เช่น ปลูกผัก ทำอาหาร ซ่อมแซมเล็กๆในบ้าน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้การเปลี่ยนผ่านหลังเกษียณจริง ไม่ช็อก และปรับตัวง่ายขึ้น
การตัดสินใจครั้งใหญ่ วันลาออกจากงานประจำ เวลาผ่านไปเกือบสองปี หลังจากเริ่มทดลองใช้ชีวิตพอเพียง วีระกับพิมพ์ทำตามแผนที่เขียนไว้เกือบครบทุกข้อ หนี้รถถูกปิดเรียบร้อย เงินสดสำรองเก็บได้ครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รายได้เสริมจากพิมพ์และลูกๆ ช่วยกันขายของออนไลน์ มีเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท เหลือเพียงก้าวสำคัญที่สุดที่ยังไม่ได้ทำ การลาออกจากงานประจำ คืนก่อนวันลาออก วีระนั่งเงียบๆที่โต๊ะทำงานเล็กๆในห้อง เขามองสัญญาจ้างที่ถูกเก็บไว้ในแฟ้มใส พร้อมกับสมุดบันทึกการเงินเล่มล่าสุด พิมพ์เดินมานั่งข้างๆ เธอวางมือเบาๆบนไหล่สามีแล้วพูดว่า วีระ ฉันรู้ว่าคุณยังลังเล แต่เราพร้อมแล้วนะ ทุกอย่างที่เราทำมาตลอดสองปี มันคือการเตรียมตัวเพื่อวันนี้ วีระยิ้มบางๆ แต่แววตายังเต็มไปด้วยความกังวล เขาคิดในใจว่า ชีวิตนี้ฉันทำงานมาตั้งแต่จบมหาลัย ถ้าพรุ่งนี้ฉันบอกลาออฟฟิศไปจริงๆ ฉันจะเป็นใคร เช้าวันนั้น ออฟฟิศชั้น สิบห้า ย่านอโศก เต็มไปด้วยบรรยากาศปกติ พนักงานเดินถือกาแฟ รีบเข้าไปประชุมเหมือนทุกวัน วีระถือซองจดหมายสีขาว เดินตรงไปยังห้องหัวหน้า เขาสูดหายใจลึก ก่อนยื่นจดหมายลาออกด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย หัวหน้ามองหน้าวีระอย่างตกใจ คุณวีระ คุณแน่ใจแล้วหรอ คุณยังมีอนาคตในสายงานนี้นะ วีระยิ้มสุภาพ แล้วตอบว่า ผมแน่ใจแล้วครับ ผมอยากใช้เวลาที่เหลือกับครอบครัว และใช้ชีวิตเรียบง่ายมากกว่า หัวหน้าถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดว่า ผมเข้าใจนะ ขอให้โชคดีในเส้นทางใหม่ ความรู้สึกหลากหลาย ตอนที่เดินออกมาจากตึกออฟฟิศ วีระมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีฟ้าใส เขารู้สึกโล่งใจ แต่ก็แฝงด้วยความกลัวลึกๆ พิมพ์โทรมาหาทันที เรียบร้อยไหมครับ วีระหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า เรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันไม่มีงานประจำ วันใหม่ที่เริ่มต้น เย็นวันนั้น ทั้งครอบครัวฉลองกันอย่างเรียบง่าย กินข้าวที่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตา กานต์พูดด้วยแววตาเป็นประกาย พ่อครับ ตั้งแต่วันนี้พ่อจะอยู่บ้านกับพวกเรามากขึ้นใช่ไหม วีระพยักหน้าช้าๆ รู้สึกน้ำตาจะไหล ใช่ลูก พ่อสัญญา
ชีวิตหลังเกษียณในชนบท หลังจากเก็บข้าวของเรียบร้อย วีระและพิมพ์ ก็ตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดในกรุงเทพ กลับบ้านสวนเล็กๆ ที่สุพรรณบุรี ซึ่งพิมพ์ได้รับมรดกจากพ่อแม่ เป็นที่ดินว่างเปล่าข้างทุ่งนาขนาดไม่กี่งาน บ้านหลังเล็กแต่เต็มไปด้วยฝัน
วีระกับพิมพ์ ก่อร่างสร้างบ้านไม้ยกพื้นง่ายๆ งบประมาณไม่เกิน ห้าแสน บาท บ้านไม่ใหญ่ แต่โล่ง โปร่ง มีลมพัดตลอดทั้งวัน การกับแก้มใสช่วยกันทาสีรั้วไม้ เสียงหัวเราะของเด็กๆทำให้บ้านที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ดูอบอุ่นเกินกว่าคำบรรยาย พิมพ์พูดพร้อมรอยยิ้มว่า ที่นี่แหละคือบ้านจริงๆของเรา วิถีเกษตรเล็กๆ ชีวิตใหม่เริ่มขึ้นด้วยกิจวัตรที่เรียบง่าย ตอนเช้า วีระออกไปดูแปลงผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง และพริกที่เขาปลูกไว้ พิมพ์ให้อาหารไก่ สิบ ตัว ที่เริ่มไข่ได้วันละ ห้าถึงหก ฟอง เด็กๆตื่นมาช่วยรดน้ำ ตักไข่ไก่มาใส่ตะกร้า รายได้เสริมเล็กๆ ผักสวนครัวขายให้ตลาดนัดชุมชน เดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท ไข่ไก่ขายเพื่อนบ้าน เดือนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท วิถีการกินที่เปลี่ยนไป จากที่เคยซื้ออาหารสำเร็จรูปในเมือง วันนี้พวกเขามีผักสดจากสวน มีไข่ไก่ใหม่ๆ และข้าวสารจากญาติที่ทำนา พิมพ์ทำต้มยำไก่บ้าน วีระทอดไข่ดาวใส่พริกน้ำปลา เด็กๆนั่งล้อมวงกินกันใต้ถุนบ้าน ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยกว่ากินที่ห้าง ความสุขที่จับต้องได้ วันเย็นหนึ่ง วีระนั่งบนชานบ้าน มองท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปตามพระอาทิตย์ตก เขายกแก้วชาร้อนขึ้นจิบ แล้วหันไปบอกพิมพ์ว่า ตอนทำงานประจำ ฉันมีเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน แต่ไม่มีเวลาเลย ตอนนี้แม้รายได้จะน้อยกว่า แต่ฉันกลับรู้สึกว่าฉันรวยกว่าที่เคยเป็น พิมพ์ยิ้มพร้อมจับมือเขาแน่น เพราะเรามีเวลาให้กันและครอบครัว นี่แหละคือความรวยที่แท้จริง ตัวเลขจริง อยู่แบบพอเพียงใช้เงินเท่าไหร่ หลังจากใช้ชีวิตในชนบทมาระยะหนึ่ง วีระเริ่มจดบันทึกค่าใช้จ่ายอย่างละเอียดทุกเดือน เขาอยากพิสูจน์ให้ตัวเองและครอบครัวเห็นว่า พอเพียงไม่ใช่คำสวยหรู แต่คือสิ่งที่วัดได้จริง สมุดบันทึกเล่มใหม่ วีระนั่งลงบนโต๊ะไม้เล็กๆ ใต้ถุนบ้าน เปิดสมุดบันทึกที่เขียนว่าบัญชีชีวิตพอเพียง พิมพ์ยกน้ำชามาวางให้ แล้วพูดว่า มาลองสรุปกันเถอะว่า สองเดือนที่ผ่านมานี้ เราใช้เงินกันเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายจริงต่อเดือน สองเดือนล่าสุด อาหาร ผักจากสวนกินเองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อเสริม เนื้อสัตว์ ข้าวสาร เครื่องปรุง เท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาท
ค่าไฟบวกน้ำ ไฟฟ้า ใช้พัดลม ไม่เปิดแอร์ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท น้ำประปา เท่ากับ สามร้อย บาท รวม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายการเดินทางหรือน้ำมัน ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปตลาดหรือในอำเภอเท่ากับ หนึ่งพัน บาท บางครั้งขับรถยนต์เข้าเมืองเท่ากับ แปดร้อย บาท รวม หนึ่งพันแปดร้อย บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เสื้อผ้าของใช้จำเป็น ยาเล็กน้อย เท่ากับ สองพัน บาท รวมต่อเดือนประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท รายได้เสริมที่เข้ามา ขายผักสวนครัว เท่ากับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ขายไข่ไก่ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท รีวิวสินค้าออนไลน์ Shopee Affiliate เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท ดอกเบี้ยหรือเงินปันผลจากกองทุน เท่ากับ สองพัน บาท รวมรายได้เฉลี่ย หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือน สมการชีวิตพอเพียง ค่าใช้จ่ายเฉลี่ย เก้าพันแปดร้อย บาทต่อเดือน รายได้เสริมเฉลี่ย หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วนที่ต้องใช้เงินเก็บ สามพันสามร้อย บาทต่อเดือน หมายความว่า เงินเก็บที่วีระสะสมไว้กว่า หนึ่ง ล้านบาท สามารถใช้อุดช่องว่างได้ถึง ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียว หนึ่ง ล้าน หารด้วย สี่หมื่น บาทต่อปี ความภูมิใจ วีระพูดกับพิมพ์ในคืนหนึ่งว่า ตอนอยู่กรุงเทพ ฉันหาได้ สามหมื่นห้าพัน แต่หมดทุกเดือนไม่เคยเหลือ แต่พอมาอยู่ที่นี่ ถึงจะมีรายได้แค่ไม่กี่พัน แต่เรากลับมีเหลือ และที่สำคัญคือเรามีความสุข พิมพ์ยิ้มแล้วตอบว่า เพราะเราลดความอยาก เหลือแค่ความจำเป็น ความสุขมันเลยเพิ่มขึ้น
ความสุขที่เงินซื้อไม่ได้ หลายเดือนผ่านไปชีวิตในบ้านสวนเริ่มเข้าที่เข้าทาง วีระกับพิมพ์พบว่าถึงแม้รายได้จะไม่มาก แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมานั้นมีค่ามากกว่าเงิน เช้าธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ทุกเช้าวีระจะตื่นมาเดินเล่นรอบสวน สูดอากาศสดชื่นที่ไม่เคยได้สัมผัสตอนอยู่กรุงเทพ เสียงไก่ขันแทนเสียงนาฬิกาปลุก และเสียงลมพัดใบข้าวแทนเสียงรถติด แก้มใสวิ่งมาเกาะแขนพ่อและพูดว่า พ่อ หนูชอบที่นี่ที่สุดเลย มันเงียบดี หนูไม่อยากกลับกรุงเทพอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้วีระยิ้มกว้างยิ่งกว่าตอนที่เคยได้รับโบนัสก้อนใหญ่ เวลาครอบครัวที่หายไป เมื่อก่อนวีระแทบไม่ได้กินข้าวเย็นกับครอบครัว แต่วันนี้เขาได้นั่งล้อมวงกับพิมพ์ การและแก้มใสเกือบทุกมื้อ
บางวันพวกเขาทำกับข้าวด้วยกัน บางวันก็ออกไปนั่งใต้ต้นมะม่วง ชงชากินพลางคุยกันเรื่องอนาคต พิมพ์มองหน้าแล้วพูดว่า แค่ได้ใช้เวลาแบบนี้ ฉันว่ามันคุ้มค่ามากกว่าบ้านหลังใหญ่ หรือรถหรูๆเสียอีก ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น การลูกชายคนโตเริ่มสนใจการปลูกผัก เขาจดบันทึกการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิด เหมือนงานวิจัยเล็กๆ ส่วนแก้มใสชอบช่วยแม่ทำขนมเพื่อขายออนไลน์ ครอบครัวที่เคยห่างเหินเพราะต่างคนต่างยุ่ง ตอนนี้กลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น วีระเริ่มออกกำลังกายตอนเช้า วิ่งรอบสวน ทำงานในแปลงผักแทนการนั่งประชุมเครียดทั้งวัน น้ำหนักลดลง หก กิโล ความดันกลับมาเป็นปกติ คุณหมอที่ตรวจร่างกายครั้งล่าสุดถึงกับบอกว่า คุณวีระ สุขภาพคุณดีขึ้นมากนะครับ ดูเหมือนคุณเจอวิธีใช้ชีวิตที่เหมาะกับตัวเองแล้ว ความสุขเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ ได้ยินเสียงนกแทนเสียงรถติด มีเวลาสอนลูกทำการบ้าน ได้กินข้าวจากฝีมือตัวเอง เห็นเมล็ดที่ปลูกงอกงามเป็นอาหาร สิ่งเหล่านี้ไม่มีป้ายราคาติดไว้ แต่มันคือความสุขแท้จริงที่เงินไม่สามารถซื้อได้ เสียงจากใจวีระ ค่ำวันหนึ่ง ขณะนั่งจิบชามองดาวบนท้องฟ้า วีระพูดขึ้นว่า เมื่อก่อนฉันวิ่งตามเงิน แต่วันนี้ฉันกลับมาวิ่งตามชีวิตจริง ๆ และนี่แหละคือความสุขที่เงินซื้อไม่ได้
ฝากถึงมนุษย์เงินเดือน ค่ำคืนหนึ่ง หลังจากครอบครัวกินข้าวเย็นเสร็จ วีระนั่งกับพิมพ์บนชานบ้านเล็กๆ เสียงจิ้งหรีดร้องประสานกับลมเย็นที่พัดมาเบาๆ การกับแก้มใสวิ่งเล่นอยู่ในสวน เสียงหัวเราะของลูกๆทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขที่อธิบายไม่ถูก วีระหันไปบอกพิมพ์ว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันอยากรู้จักคำว่าพอเพียง ตั้งแต่ยังทำงานใหม่ๆ เราคงไม่ต้องเหนื่อยกับการวิ่งแข่งที่ไม่มีเส้นชัย พิมพ์ยิ้มบางๆ ตอบกลับว่า แต่ก็ดีแล้วนะวีระ อย่างน้อยเราก็ยังเจอคำตอบทันเวลา ข้อคิดที่วีระอยากฝากถึงเพื่อนมนุษย์เงินเดือน อย่ารอจนแก่ถึงคิดเรื่องเกษียณ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ แม้เพียงเล็กน้อย ก็จะง่ายกว่าการเริ่มตอนสายเกินไป เงินเดือนมากไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขมาก ความสุขมาจากการจัดการรายได้รายจ่าย ไม่ใช่จากจำนวนตัวเลขในสลิปเงินเดือน นี่คือโซ่ตรวนของอิสรภาพ ยิ่งลดหนี้ได้เร็ว คุณจะยิ่งได้อิสระเร็ว พอเพียงไม่ใช่ความจน แต่คือความมั่นคง การใช้ชีวิตที่ไม่เกินตัวทำให้ไม่ต้องกลัววันที่รายได้หายไป
รวยที่แท้จริง คือการรวยเวลาและความสัมพันธ์ เวลากับครอบครัว สุขภาพ และการได้อยู่กับสิ่งที่รัก คือความมั่งคั่งสูงสุด มนุษย์เงินเดือนอาจไม่ได้เลือกงานได้เสมอไป แต่คุณเลือกวิธีใช้ชีวิตได้เสมอ การเกษียณไม่ใช่เส้นชัยสุดท้ายของชีวิต แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ถ้าคุณอยากไปถึงวันนั้น จงเริ่มวางแผนวันนี้ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า พอเพียง แล้วคุณจะเพียงพอ